พี่หน่อย พี่หน่อย ถ่ายรูปท่าตากล้องหน่อยนะ ถ่ายรูปตากล้องหน่อย เอาท่าถือกล้อง ใช้ให้คุ้ม ใช้ให้คุ้ม เฮ้ย วันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องรวมยอด เนี่ยพี่หน่อยไม่เอามาเตะ ช่วยได้ เซฟ เนี่ยดูนะ ดู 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 แรง มันจะเซฟขา
กลับบ้านไป
ตรงตรงเวฟ ตรงตรงเดิม เขา ตีมาเตะ ฮึบ สองมา ฮึบ ฮึบ ซ้ายมาสองมา ฮึบ ฮึบ ถีบมา เอ้ย โอ้ย ต่อย ชก ฮุกต่อย ฮึบ ฮึบ อัพต่อย ฮึบ ฮึบ ต่อย ฮึบ ศอก ฮึบ ชก ฮึบ เข่า ตีมา ฮึบ ลงฝั่งหน่อย ฮึบ ไป ถีบไป ถีบไป เข่า ตีไป ฮึบ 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 มา ตีมา ฮึบ สองทีมา จับ จับ ซ้ายสองมา จับ จับ เข่า ตี เข่า ตี เข่า ตี ศอก อัพ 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 เออ ตีไป เตะ ฮึบ มา บล็อกมัด เฮ้ย เดินมาซ้ายออกไป ฮึบ สองมา จับ จับ ขวามา ฮึบ ฮึบ เข่า เฮ้ย ตีมาฟัน ฮึบ จับ ฮึบ เข่า ตีมาเตะ จับ สองที ฮึบ ฮึบ ซ้ายมาสอง ฮึบ จับ ไปถีบมา เอ้ย ถีบไป ตีไป ตีมา ตีมา ซ้ายมา ฮึบ ที จับ สองทีมา จับ จับ
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว โอ้ย
สต็อป เหนื่อย เหนื่อย
อีก 2 นาที
เฮ้ย หายใจไม่ทัน จุกท้อง จุกท้อง
เดินมา มา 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 ยับ ยับสองที จับ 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 ฮึบ ตรงตรง ฮึบ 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 ตรงตรงเวฟ ฮึบ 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 ตรงตรงดึง ฮึบ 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 จับ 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 ฮึบ เออ
ไปเลย
เฮ้ย ตามมา เพิ่มเลย เพิ่มมา ซ้ายมา ขวามา ซ้ายมา ขวามา เข่า เข่า สอง เฮ้ย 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 เฮ้ย
3 นาทียัง
3 นาที 10 วิ 15 วิ
1.1 5 นาทีไปเลยนะ
ครับ
สองยก
สองทีมา ฮึบ ฮึบ ซ้ายมาสอง ฮึบ ฮึบ เข่า ตี เข่า ตี เข่า ตีมาศอก ฮึบ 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 ตีมา จิ้มท้อง จิ้มท้อง เฮ้ย สองมา ฮึบ ฮึบ ถีบไป ถีบมา ถีบมา เออ เอา เอา ขึ้นแข้งขึ้นเข่า ขึ้นแข้งขึ้นเข่า มาตีมา เข้ามา เข้ามา ฮึบ สองมา ฮึบ ฮึบ สอง ฮึบ ฮึบ
เหนื่อยเว้ย ขี้เกียจไปทำ
โอ้ สวย สวย สวย
นะ ยกสุดท้าย มา
สองมา จับ จับ สอง จับ จับ เก็บมาเต็มยาว เร็ว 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 เฮ้ย ไอ้เฮ้ย ไอ้เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย มา เฮ้ย มา ไอ้เฮ้ย สอง โอ้ย เริ่มเลย เจ๊ไป โป๊ะ โป๊ะ โอ้ย เอ้ย เริ่มไป เจ๊ไป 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 เฮ้ย ใช่ ตรงเบส เฮ้ย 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 ตรงเดิม เฮ้ย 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 ทีไป ทีไป เฮ้ย เฮ้ย
30 วิ 30 วิ
สองมา ฮึบ ฮึบ เอาวะ ฮึบ ฮึบ สองมา ฮึบ ฮึบ เข่า เฮ้ย เตะขาเลย ฮึบ เออ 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 โอ้ย
โอเค
โอเค
หมด เหนื่อย สุดยอด สุดยอด